มา ทำให้รามินทรมาเป็นอิสระ ผัวกับเมียไม่ได้พบกัน10 กว่าปีครับพี่น้องลูก20
นาตยา
ปีครับ
นาตยานาตยาโอ้
ความโอ้โห
มามา มา
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
มา มาโอ้ มา ถีบได้
แม่เบ้งหิวนม
กูถีบ บ้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวปะ
เห็นล้อเลียนลูกกูเนี่ยเตะไปนู่น
ไอ้จื้อไอ้จี
โอ้โหน่ารักจังเลยลูกเอ้ยไปนู่น
ไอ้ละ
ไม่ใช่เวลากินนม
จะตี
ต้องให้พ่อกินก่อนลูก ไม่ใช่นมกล่องลูกนมกล่อง
พ่อเมือง
เออ
ตายแล้วไม่เจอกันมาตั้ง10 กว่าปี
นี่เดี๋ยวค่อยคุยกันได้ไหมตอนนี้ลูกศัตรูมันจะฆ่าลูกไอ้โรคละลายเนี่ย
นึกว่าจะตายจากกันไปแล้ว เป็นยังไง ก็ใช่น่ะสิ
เห็นไหมเนี่ย
เด็กตัวแค่นี้ดูสิ ไปแพ้มาได้ยังไงเสียชื่อนักร้องเก่าหมด
แก่ขนาดนี้แล้วพี่ก็ต้องมีล้ามีอะไรบ้างสิ
เข้าไปแก้ตัวเลย
มันอยู่บ้านเดียวกันไม่เคยคุยกันเลย
มันไม่ค่อยอยู่บ้าน
อ้าว ไปทำงาน
ไป เข้าไปแก้ตัวไปสอนให้เด็กมันรู้นักรบเก่ารามินทรเป็นยังไง
จัดการเลย
เข้าไปเลยเดี๋ยวถ้าวันนี้นะชนะมันได้คุณเจอกันด้วยเดี๋ยวคืนนี้เอาไป
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
แม่แกให้แค่นี้ไอ้แม่ค้าลูกชิ้นสามชุกเนี่ยให้ตั้งนี่
สี่ลูก
สี่ลูก
ลูกหาย
ลูกใหญ่ๆ
ลูก ชิ้นยักษ์ ชั่วจริงๆมา
เข้าไป การ
ไอ้นี่ก็ชอบหมูล้วนเนื้อล้วน
โอ้ย
อ๋อ
ยอดเลย
ไปเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์เข้าไปเคลียร์กันมันก่อน
อ้าว ว่า
จัดไป
เอาเลยครับ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ ถ้าจูบอย่างนี้แม่ค้าหมูกระทะคงผิดหวัง
ไอ้ปากดีจัง ปากดีที่สุด
มันเจ็บจริง
เข้าใจมีเมียนะเป็นแม่ค้าทั้งนั้นเลย
โอ
อ้าว้
อยากจะฆ่าตัวตายไปฆ่ามันลูกให้ฆ่ามัน
ไม่ได้เรื่องเดี๋ยวจัดการเอง
มีหลายกิจการเขียงหมูเขาก็มี
เห็นไหมใช่ไหม
เฮ้ย
น้องบิ๊ก
ยกทัพจับแม่ค้าหมูเร็ว
เดี๋ยวสองตัวตาย
ไอ้บิ๊กไข่ไก่สด